คำถามประวัติศาสตร์ไทยสมัยสุโขทัย
ข้อที่หนึ่ง
อาณาจักรสุโขทัยได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใด หนึ่ง ปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สอง ปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สาม ปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง สี่ ปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง
ข้อที่สอง
ผู้ปกครองดินแดนสุโขทัยและศรีสัชนาลัยก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย คือใคร หนึ่ง พ่อขุนบางกลางหาว สอง พ่อขุนผาเมือง สาม พ่อขุนศรีนาวนำถม สี่ พ่อขุนศรีอินทราทิต คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม พ่อขุนศรีนาวนำถม
ข้อที่สาม
ผู้นำที่ได้ร่วมมือกันขับไล่ขอมสบาดโขลนลำพองออกจากเมืองสุโขทัยไปได้ คือใคร หนึ่ง พ่อขุนบานเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว สอง พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง สาม พ่อขุนผาเมืองและพ่อรามคำแหง สี่ พ่อขุนศรีนาวนำถมและพ่อขุนบางกลางหาว คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง
ข้อที่สี่
กษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์พระร่วงที่ครองอาณาจักรสุโขทัย คือผู้ใด หนึ่ง พ่อขุนศรีอิทราทิต สอง พ่อขุนศรีนาวนำถม สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง พ่อขุนศรีอิทราทิต
ข้อที่ห้า
พ่อขุนศรีอินทราทิตมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมกันกี่พระองค์ หนึ่ง สามพระองค์ สอง สี่พระองค์ สาม ห้าพระองค์ สี่ หกพระองค์ คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง สี่พระองค์
ข้อที่หก
พระโอรสองค์เล็กของพ่อขุนศรีอินทราทิตผู้ซึ่งชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมีชื่อว่าอะไร หนึ่ง พ่อขุนบานเมือง สอง ลิไทย สาม รามคำแหง สี่ ไม่ปรากฏพระนาม คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม รามคำแหง
ข้อที่เจ็ด
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชขึ้นครองราชย์เมื่อใด หนึ่ง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อย สอง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ สาม เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง สี่ เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง
ข้อที่แปด
ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยทางด้านทิศเหนือมีอาณาเขตติดกับเมืองใด หนึ่ง เมืองหลวงพระบาง สอง เมืองมลายู สาม เมืองเวียงจันทร์ สี่ เมืองเวียงคำ คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง เมืองหลวงพระบาง
ข้อที่เก้า
อาณาเขตทางทิศใต้ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประกอบด้วยเมืองใดต่อไปนี้ หนึ่ง เมืองน่านเมืองปัวเมืองแพร่ สอง เมืองคนทีเมืองพระบาง เมืองแพรก สาม เมืองสุพรรณภูมิ เมืองเพชรบุรี เมืองนครศรีธรรมราช สี่ ถูกทั้งข้อ สอง และ สาม คำตอบที่ถูกต้องคือ สี่ ถูกทั้งข้อ สอง และ สาม
ข้อที่สิบ
บุคคลใดต่อไปนี้เป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทย หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหง มหาราช สอง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สาม พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง สี่ ผิดทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.